เดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆบ้านปอนครับ เราเก่งได้ครับเราขายปีนี้เราขายข้าว และเราซื้อรถจักรเนาะรถมอไซค์คันหนึ่งเนาะ พ่อได้ขี่เนาะซื้อคันหมื่นกว่าบาทพ่อได้ขี่โอ้เก่งได้สองแม่ลูกนี่หาเงินนี่ครับเก่งตำจอกแล้วครับ
เอาอะไรไอ้
<laughs>
น่ะจอกเอาไปที่แปะ
ตำจอกน้ำเคี้ยวครับ <laughs> ตำจอกน้ำเคี้ยว น้อยๆนะครับเฮ็ดแนวกินนะนี่ เอาสิเบิ่งน้องเฮ็ดกิน อ๋อระวังเฮียเด้อโอ้เอาได้ปลากระป๋องสองป๋องครับ เมื่อวานนี่ให้สี่ป๋องมื้อนี้ให้สองแกงผักได้นี่ครับเห็นบ่ แกงผัก ผักขม ผักกูด นี่ครับแกงผักกูดใส่บักพริกเด้อนี่ เห็นบ่ครับ เฮือนครัวเพิ่นได้นี่ อันนี้เฮือนที่เก็บข้าวไว้ ถ้าบ่แม่นยามฝนก็มานอนถ้าเป็นยามฝนก็เข้าไปนอนเฮือนหลังนั้นเฮือนหลังต่อกันนะเพราะว่ามันเป็นเฮือนสังกะสีเนาะ เฮือนหลังน่ะแต่เฮือนหลังนี้ยามฝนตกน่ะมันนอนบ่ได้ครับมันหัวเห็นบ่ครับโคกตำข้าวนี่เดียวนี่เนี่ยเพิ่นทันสมัยได้เพิ่นเอาปูนรอขึ้นมาเลยปั้นขึ้นมาเองเลย ตำข้าวมันก็ง่ายกว่าตำไม้แต่ว่าเฮาว่าไม้สิทนกว่าได้ทุกคนบ้านปอนนะครับบ้านหลังนี้เพิ่นมีลูก7คนนะ ปอนตัวน้อยๆนะอายุ13 14ปีกับแม่นะเลี้ยงน้อง7คนนะทุกคน บ่ธรรมดาครับชีวิตครับชีวิตต้องสู้ครับ นี่ครับบ้านปอนครับ มานั่งเด่นน้ำปอน
อายอนให้กล้องลายกลายกล้อง
ขึ้นมานั่งเด่นนี่ ครับบรรยากาศ อันนี้มองปอนมองน้องนอนนะนี่มองปอนนอน ปอนมีน้องอยู่5คน6คน
ลาย
นี่ใช่ไหมน้อง
ลูก7ใช่ ลูก7คน นี่ครับ
ว่ามีลูก7 คนนะ
ยุงเข่าปอนเฮาเบิ่งเข่านี่เด้อ ขอเบิ่งเข่าปอนครับ โอ้นี่ครับเหลือพ่อกลุ่มปีหรอครับทุกคน มันหมื่นเนี่ยจักหน่อยเด้อนี่ หลังคานี่เพิ่นสิเอาไม้ได้เฮ็ด เห็นบ่เพิ่นสิเอาไม้ เหี้ยซับเป็นผากซับเป็นผาก แล้วก็ เอาอันนี้เนาะเอามาเกาะ แต่ว่าตอนตกนี่เฮาว่าฝนหัวได้ปอนเนาะ ตอนตกนี่หัวมันบ่ ตอนตกนี่ฝนหัวได้ปอนวะ นี่ครับ แต่หมองนอนนี่สังกะสีแอมจับเจือ นี่เฮือนครัวครับเฮือนครัวปอน โอ้ปอนเฮ็ดกับเขาวะนี่ ปอนโมเมนต์ไฟสิใหม่แล้วบ่
น้องเฮา
บ่เฮ็ดโอ้น้องปอนเฮ็ดกับเขา อ๋อ พี่ ไอ้น้องปอนจะทำกับข้าวบ่
ใช่
ปลากระป๋องออกมาหน่อยสิพี่
แม่ออยบ่เรื่องบัดกลาง บ่ปะ
มาเฮ็ดต่อ
ให้ปอน ปลากระป๋องให้ปอนเนี่ย อ่ะพี่เอาไว้หน่อย เอา ครับน้องปอนเฮ็ดกิน เฮ็ดกินเฮ็ดหยังกินฮะ น้อยๆนะครับเฮ็ดแนวกินนะนี่ เอาสิเบิ่งน้องเฮ็ดกิน อ๋อระวังเฮียเด้อโอ้เอาได้ปลากระป๋อง2ป๋องครับ เมื่อวานนี่ให้4ป๋องวันนี้ให้2นี่น้องเฮ็ดหยังกินเบิ่งเด้อเบิ่งน้ำเนี่ย โอ้น้องแกงผักได้นี่ครับเห็นบ่ แกงผัก ผักขม ผักกูด นี่ครับแกงผักกูดใส่บักพริกเด้อนี่ แกงผักกูดใส่บักพริก โอ้บรรยากาศบ้านปอน นี่น้ำครับน้ำกินนะนี่เพิ่นสิใส่กระตู้ไว้แบบนี้ บรรยากาศแบบบ้านๆเนาะ ปอนกะเอง
เข้าใจ
มื้ออื่นปอนก็เองสิ ตำข้าวให้เบิ่งว่าซั่นตอนเช้า นะครับแม่ปอนมาพอดี
Setelah
บรรยากาศ
เสียเรื่องหายแบบ
มาแต่ทางป่าบ่มาแต่เฮ็ดงานแม่วิกนะ ไปเฮ็ดจังใดแทนปอนบ่คือนี่ใด
งานปอนพ้นงานป้อน
โอ้
ช่วยกันวะ
ของไผของมันทีมงานไผทีมงานมัน นะครับ มีลูก7คนได้นี่ครับนี่ เราเก่งเด้เราก็ปอนหาเลี้ยงน้อง สุดยอดเลยเก่งครับ
เดี๋ยวเรา
อันนี้น้องเอง
จะไก่ยวนจะไก่เช้า แล้วแกะห้ามจามเด็ก
เราจะพาเบิ่งรอบๆบ้านปอนครับ
นั่งเอง
เราเก่งได้ครับเราขายปีนี้เราขายข้าว และเราซื้อรถจักรเนาะรถมอไซค์คันหนึ่งเนาะ พ่อได้ขี่เนาะซื้อคันหมื่นกว่าบาทพ่อได้ขี่โอ้เก่งได้สองแม่ลูกนี่หาเงินนี่ครับเก่งอะไร ไปรับจ้างตัดไม้เนาะตัดไม้ยูคาเนาะ อยู่แถวนี่ตัดไม้บิ๊กเพิ่นเดินเนาะ พ่ออันได้มอไซค์คันหนึงแล้วขายเขาอีกแล้วก็น้องปอนกับแม่ก็ซื้อนะครับซื้องัวอีกตัวหนึ่ง ซื้องัวมาเลี้ยงตัวละ3 ล้านเนาะ ตีเป็นเงินไทยกับประมาณ5,000กว่าเนาะตอนนี้เนาะตัวหนึ่งเนาะ โอ้เก่งๆครับสองแม่ลูกนี่หาเงินเลี้ยงน้องน้องมีอยู่6คนลูก7คนครับแม่นี่ ผัวบ่มีผัวเนาะบ่มีผัวแล้วก็ เลี้ยงลูก คนเดียวก็ว่าได้เนาะทุกคนสุดยอดเลยครับ อันนี้เฮือนครัวได้นี่น้อยๆนี่ ยื่นออกมานี่คือเฮือนครัวได้ทุกคน เห็นบ่ครับ เฮือนครัวเพิ่นได้นี่ อันนี้เฮือนที่เก็บข้าวไว้ ถ้าบ่แม่นยามฝนก็มานอนถ้าเป็นยามฝนก็เข้าไปนอนเฮือนหลังนั้นเฮือนหลังต่อกันนะเพราะว่า มันเป็นเฮือนสังกะสีเนาะ เฮือนหลังน่ะแต่เฮือนหลังนี้ยามฝนตกน่ะมันนอนบ่ได้ครับมันหัว เฮือนหัว
อืม ไหนเยอะกว่า เด็กแอกตาม
ตอนแรกผมนึกว่า ปอนมานะเมื่อคืนนี้ว่าได้ยินเสียงคนเยอะ
เล่นนะ
มันมีกี่อย่าง อันนี้แพนต้า
ร้านค้าครับ
มันมีแบบอื่นไหม
บุกเอาเลยได้ครับนี่กำลังสินอนหมอ
บ่ได้นอน
หมอกำลังหยอกกันหมอ
อันนี้บอ น้ำอันนี้มีแบบนี้แบบเดียวบอ
เฮ้ย
โอเคเอาอย่างเดียวเลย
บรรยากาศครับ ที่เขาได้ยินนะน้ำลิ้นดังขึ้นกันเนาะ
เอาอย่างเดียว
น้ำลิ้นก็ดังขึ้นกัน
เอาเบิดเลย น้ำมันนี่
พี่กำลังเจรจานะครับ
ไปแล้วนะไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
เบิร์ดหรือบอกกระแลมนะ
หมดแล้ว เยอะเลยเยอะเลย
ของเวียดนะ
ครับ ใช่ของไทยไม่มี
ใช่ไม่มี
แถวนี้ส่วนมากมีแต่ของเวียดนาม
ติดตัง ติดตัง
จักบาทจักพันแล้ววะเท่าไดนะ
96บาย96
96ทั้งหมดนี้บ่
แม่
ก็เอาแบงค์แสนนะพี่ให้
แบงค์แสน
เฮ้ยชิโน่เขาอะไรเนี่ยเขาอะไรนี่นะน่ะ
เนี่ยพูดเหมือนคล่องเลยนะ
ไหนชิโน่เขาอะไรเนี่ยเขา
เอายังอีกอยู่บ่เนี่ย
เขาอะไรเนี่ย
กินยังอีกอยู่บ่บ่มีเบียร์แม่นบ่
เพื่อนเฮามีเบียร์
จะได้ไปกินพุ่นติมื้ออื่นบ่ มื้ออื่นเนาะ
โดย
ครับร้านค้าครับร้านค้าน้อยๆนี่ก็ของหลายคือกันนะครับ
ปัดน้ำตะมอง
มืด นะครับ น้ำสไปซ์นะครับ
อันนี้น้ำสไปซ์
มิรินดาบอก ของเวียดนามเนาะ
นะซื้อเองก็ได้มันเป็นยัง
นะครับมืดๆแน่ด้วยครับเด้อ
เจ้าซื้อไฟฉาย
เอาน้องเขาไม่ให้ออกแล้วพี่ก็อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
ไป
ไปแล้วครับ แล้วก็สิเดินกลับแหละครับไปนั่ง เล่นอยู่บ้านบายไส้เนาะ นี่ครับปิด กันงัวเข่าบะ
แต่ละนู้นนี่ดาเรียกรนั้น
ไปแล้วครับไปแล้วครับกับ มอง นั่งแหละครับทุกคน นอนครับ นอนเต็มทางเลย นอนเต็มหนทางเลยนะนี่
เยอะ
โอเค
จอนไปเยอะ
น้องๆกำลังไปหาแก้วล้างแก้วกินน้ำแฟนตา
หายไหนทีนี้
นะครับ บรรยากาศครับ
เรียง
เขตชนบท
เรียงกินเบียร์
เขตผู้ดอยเนาะ
ได้ได้ อะไร
บรรยากาศเอาตีน้อง
นะพี่บอกพี่มันว่าคราวหน้าเรามาลูดข้าวนะพาผู้บ่าวมาสัก10 คน
ซุ่มเจ้าเว้ากันคือเจ้าคุยกันหูเรื่องนี้เนาะ
ก็ ใช้ใจเว่านะ ภาษาไม่รู้เรื่องเลยนะ
อยู่น้ำกันนี่คุยกันบ่ฮู้เรื่องจักคนนะครับนอกจากคนนี้นี่
ใช่
สมัยนี่เขาคุยกับสมัยหูเรื่องอยู่ แต่เวียงก็ได้เป็นบางคำเนาะเวียงเนาะได้เป็นบางคำเนาะ เวียงก็ได้เป็นบางคำ
เวียงยิ้มสวย
บ้ายก็ได้เป็นบางคำ
เวียงอะยิ้มสวย
แต่ส่วนมากจะหนักไปทางที่ตะดางนะไม่รู้เรื่องเนาะ
ใช่
อ๋อได้เถื่อทำนะ
นะครับตำจอกข้างนั้นตำจอกแล้วครับ
เอาอะไรไอ้ อะไร ก็จอกเอาไปที่แปะ
ตำจอกน้ำเคี้ยวครับ <laughs> ตำจอกน้ำเคี้ยว
เล่นม้วน
ขอบใจเด้อสาว
น้องก็ จูดงแล้วครับน้องจูดงแล้ว
ๆอืม
จูดงก็คือกลับบ้านครับ กลับบ้านแล้ว บ่เอามากินคนละอัน น้องเขามากินเลยพี่อันหนึ่ง
เอาไหม
นี่ให้น้องเขาไปกินเลยพี่ เนี่ย
ไอ้ล่วงไอ้บอกก่อน
เอาไว้ให้บายทรายขวดหนึ่ง
ตลอดเขา ว้า
ตอนตัวให้เบี้ยเขาบอกโอ้ยจะกินน้ำหวานเด้
เอาพี่ให้เอาน้ำให้น้องเขาไม่ใช่กลับกับน้องเขา
ดูไป
ก่อนจะกลับด้วยได้ไหม
<laughs> ครับ เขาสิย่างกลับได้ปะนี่เบิ่งแน่ งัวเพิ่นนอนหลับสบายเลย ย่างกลับแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ